โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผม Metalbat Chanel นะครับ วันนี้นะครับผมอยู่เกม Terraria 1.4 นะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมจะมาแจก map ปีกนะครับผมเป็น map ปีกทั้งหมด ในเวอร์ชั่น หนึ่งจุดสี่ นะครับผม นะฮะก็ อย่างแรกนะครับผมเราโหลด map มาปุ๊บเราจะเกิดแถวๆตรงนี้นะครับ เนี่ยเกิดแถวๆตรงเนี้ยนะครับต้นไม้ต้นเนี้ย แล้วเราก็เดินมาทางซ้ายมือนะครับ นี่แล้วก็มาดูกล่องนี้เห็นนะ เนี่ยกล่องทองข้างหน้าผมเนี่ยกดเข้าไป แล้วก็จะเห็นปีก เนี่ยครับอันนี้เป็นปีกทั้งหมดในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่ นะครับ ถ้าเกิดไม่หมดก็ผมว่าประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ผมแต่เพราะว่าผมหามาหมดแล้วล่ะ นะครับมีประมาณนี้ สวยนะครับผมเนี่ยก็สวยใช้ได้ นะครับ นี่ นี่ของสายลุงสวยนะครับ อันนี้เท่นะอันนี้ นะเท่อยู่นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผม ส่วนคลิปวิดีโอหน้านะครับผมผมจะเอาสัตว์เลี้ยงทุกตัวนะครับผมเป็นสัตว์เลี้ยงในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่ ทุกตัวนะครับเอามาแจกกันให้ผู้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมเจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับผมเจอกันครับ